สวัสดีครับ คลิปนี้คือคลิปสอนวิธีเปลี่ยน handguard ของ Golden Eagle ทรง เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ สอนแบบจับมือทำนะครับ มือใหม่สามารถทำตามได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ขาดไม่ได้เลยอย่างแรกนะครับ ประแจขันคอนะครับ ต่อไปก็ไขควงเล็กๆนะครับ เอาไว้ตอกหมุดนะครับ ถอดศูนย์หน้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องมีน้ำหนักหน่อยนะครับ ที่จะใช้ตอกหมุดออกนะครับ ในคลิปนี้ผมใช้เป็นคีมนะครับ ที่หนักๆหน่อย ขั้นแรกก็ต้องถอดแมกกาซีนออกให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ถอดอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะถอด Red Dot ออกนะครับ ต่อไปถอด Take Down Pin ตัวท้ายออกนะครับ แล้วก็ดึงลูกเลื่อนออกแล้วครับ แล้วก็คันหลังนะครับ แล้วก็ถอด Take Down Pin ตัวหน้านะครับ เพื่อที่จะถอด Upper ออกจาก Lower นะครับ เป็นแบบนี้ต่อไปก็ถอดประกับบนล่างออกนะครับ โดยการดึงเดลต้าริงไปด้านหลังนะครับ เราก็จะถอดประกับออกได้นะครับ ต่อไปก็ถอด Flash Hider ออกนะครับ แล้วก็แหวนรองปลอกลดแสงนะครับ ทีนี้ก็จะมีหกเหลี่ยมตัวหนึ่งนะครับ อยู่ใต้ศูนย์สามเหลี่ยมนะครับ ที่จริงเราต้องถอด หูกวินคล้องสายสะพายออกก่อนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ของผมมันหายนะครับ ผมก็เลยข้ามไปขั้นตอนถอดน็อตหกเหลี่ยมข้างล่างเลยนะครับ พอถอดน็อตหกเหลี่ยมออกแล้วก็เป็นการใช้ไขควงเล็กๆนะครับ ตอกหมุดนะครับ ที่ยึดศูนย์สามเหลี่ยมไว้นะครับ ในคลิปนี้ของผมถอดบ่อยแล้วนะครับ มันก็จะหลวมละ มันก็จะไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ถ้าของ ท่านผู้ชมที่ ยังไม่เคยถอดนะครับ มันก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ ก็ค่อยๆตอกไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องทำรุนแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายได้นะครับ จากนั้นก็ถอดศูนย์สามเหลี่ยมออกมาได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปใช้ประแจขันคอปืนนะครับ ขันลงไปที่เดลต้าริงนะครับ ดึงปลอกเดลต้าริงลงก็จะเห็น เป็นคล้ายๆ ฟันเฟืองนะครับ ฟันเลื่อยนะครับ แล้วก็หมุน เมื่อคลายเสร็จแล้วเราก็หมุนออกมานะครับ เราก็จะได้เดลต้าริงออกมานะครับ Golden Eagle ตัวนี้ก็มีแหวนรองมาด้วยนะครับ นี่ก็ดึงท่อนอกออกมา แล้วก็จะเห็นท่อในข้างในนะครับ เป็นแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ละ พร้อมแล้วที่เราจะ ติดตั้ง handguard ตัวใหม่ลงไปนะครับ handguard ที่ผมจะนำมาเปลี่ยนวันนี้เป็น handguard ทรง Daniel Defense เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับ ซึ่งผมก็ใช้งานมันไปแล้วล่ะ แต่ว่านำมาถอดประกอบใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาครับ อันดับแรกก็ต้องคลายน็อตสี่ตัวนะครับ ถอดออกมาแล้วเราก็จะมีตัว มีแหวนสองตัวนะครับ แล้วก็มีตัว บาเรลนัท หนึ่งตัวนะครับ ไปประกอบกันเลยนะครับ ตรงนี้ ก็คือผมต้องใช้ โอริงรองไว้นะครับ เพราะว่า ผมลองประกอบแล้ว มัน มันหลวมนะครับ เพราะว่าตัวบาเรลนัทเนี่ย พอหมุนลงไปจนสุดแล้ว มันไม่ไปแตะแหวน ที่ชิดกับ upper นะครับ ทำให้รางมันคลอนนะครับ ผมก็เลยต้องหาตัวมารองไว้นะครับ ซึ่งที่จริงจะต้อง ใช้เป็น แหวนที่เป็นโลหะหรือสแตนเลสนะครับ จะคงทนกว่า แต่ว่าผมยังยังไม่มีแหวนตัวนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้ยาง O-ring รองไปก่อน ซึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ แต่ในอนาคตก็ ก็ต้องใช้เป็นแหวนที่เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ ก่อนใส่ barrel nut เข้าไปเนี่ย เราต้องใส่น็อตสองตัวล่างเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ barrel nut เข้าไปแล้วหมุนจนแน่นแล้วเนี่ย เราจะ ใส่ น็อตเข้าไปไม่ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ท่อนอก ตามด้วย barrel nut นะครับ แล้วก็ เราต้อง ดูนะครับ มันจะมีร่องที่จะประกบ ท่อนอกเข้าไปกับเรือน hop นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ เราก็ใช้มือ ข้างขวาดันไว้นะครับ แล้วก็ใช้มือซ้ายหมุน barrel nut เข้าไปนะครับ เราต้องกดไว้ให้ดีนะครับตอนนี้ จากนั้นก็ ใช้ เหล็กขันคอนะครับ หมุน ให้แน่นนะครับ แล้วก็ลองหมุนไปแล้วก็ลอง ขยับเช็คดูนะครับว่า มันแน่นหรือยังนะครับ ถ้ายังก็หมุนเข้าไปอีกนะครับ นี่ น่าจะโอเคแล้ว ไปก็ใส่แหวน ตัวที่สองครับ ตามด้วย handguard แล้วก็นำน็อตอีกสองตัวที่เหลือนะครับ มา ใส่เข้าไป แล้วก็ หมุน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 นะครับ ผมจะผมจะใช้ วิธี หมุนด้วย นิ้วมือก่อนนะครับ เพื่อให้น็อตนั้นเริ่มแบบ ตึงก็คือหมุนด้วยนิ้วมือไม่ได้แล้วนะครับ ผมถึงจะเริ่มใช้ ประแจหกเหลี่ยม มาขันให้แน่นอีกทีนะครับ ผมจะทำการ ขันแบบ ทะแยงนะครับ ตรงข้ามนะครับ ซ้ายบนก็สลับมาที่ขวาล่างนะครับ แล้วก็มา ซ้ายล่าง แล้วก็ไปขวาบนนะครับ หมุนทีละนิดนะครับ ให้มันค่อยๆแน่นเข้าไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ให้มันแน่น พอประมาณนะครับ พอประมาณ โอเค handguard ของเรา ประกอบเข้ากับ upper ได้อย่าง แน่นหนานะฮะ ลองเช็คดูแล้ว ต่อไปก็จะทำการใส่ แหวนรอง ปลอกลดแสงนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลอกลดแสงนะครับ ตรงปลอกลดแสงเนี่ย มันจะต้องหมุนซ้ายให้เข้านะครับผม หมุนด้านขวาจะเป็นหมุนออกนะครับ แล้วก็อย่าลืมหมุนหกเหลี่ยม อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อยึดปลอกลดแสงให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ประกอบเข้ากับ lower ครับ ดึงสลัก take down pin ออกมานะครับ ทั้งสองตัวให้สุดนะครับ โอเค ดัน take down pin ตัวแรกลงไปนะครับ ใส่คันลังแล้วก็ ชุดลูกเลื่อนนะครับ แล้วก็ กดลงไปนะครับ กด buffer หลบไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ดัน take down pin เข้าไปครับ ทีนี้ก็ใส่ accessory ตกแต่งต่างๆที่เรามีนะครับ ของผมก็จะเป็น red dot นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เราก็ได้ handguard อันใหม่ เรียบร้อยครับ ก็ลองอาจจะลองเช็คดูนิดนึงครับว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ปืนปกติครับผม สำหรับใครที่ อยากจะเปลี่ยน handguard นะครับ ผมมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ สำหรับ Golden Eagle เนี่ย ถ้าเป็นรางของ Daniel Defense เนี่ย อาร์ ไอ เอส สอง อาร์ ไอ เอส สาม นะครับ สามารถ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็น Daniel Defense เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็กซ์ เอส แบบในคลิปนี้เนี่ย ก็ต้องมี แหวนรองนะครับ ตรง barrel nut เพื่อจะดันให้แหวน ฝั่ง upper เนี่ยมันชิดนะครับ ทำให้รางจะได้ไม่คลอนนะครับ ส่วนรางประเภทอื่นๆนะครับ ที่ ใช้ barrel nut เข้าไปยึด กับ upper แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้น็อต ขันเข้าจากด้านข้างเพื่อไปยึดให้เกิดความแน่นนะครับไอ้ตัวนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่า barrel nut มันมักจะมีขนาดเล็กนะครับทำให้ barrel nut เนี่ยจะไปติดที่คอท่อนอกนะครับ เพราะว่า Golden Eagle กับ พี เอฟ ซี เนี่ยเขาจะมีชุดปรับ hop ที่อยู่ตรงคอท่อนอกนะครับ ทำให้คอท่อนอกมันจะ ป่องออกมานิดนึงนะครับ บางรางอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ท่านผู้ชมต้องเช็คกับทางร้านจำหน่ายหรือ คนที่จะขายของให้เรานะครับ ให้เขาวัดขนาดให้เราดู เพราะว่ามันจะเป็น ขนาดของ ตัว คอท่อนอกเนี่ย มันน่าจะเป็น สามสิบ มิลนะครับ ประมาณนี้ เราต้องมีเวอร์เนียไว้อันหนึ่งด้วยนะครับ ไว้วัดขนาด ต่างๆนะครับ นี่นะครับ การเปลี่ยน handguard Golden Eagle ทรง เอ็ม โฟร์ เอ วัน ก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะนำไปประยุกต์ใช้กับ บี บีกันทรง เอ็ม โฟร์ เอ วัน ของยี่ห้ออื่นได้บ้างนะครับ ก็ ไปทดลองไปศึกษากันดูครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ